สื่อต่างประเทศรายงาน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพในตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟเพิ่มอีก หลังเอ็ดดี้ ฮาวกุนซือใหญ่ยังไม่พอใจกองหลังในปัจจุบัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้ โดยในพรีเมียร์ลีกพวกเขารั้งอันดับ 8 มี 12 แต้มจาก 7 นัดแรก ล่าสุดมีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังที่ระบุว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีแผนที่จะซื้อเซ็นเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่เข้ามาเพิ่มในตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้ มีการเปิดเผยว่า เอ็ดดี้ ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยังไม่พอใจขุมกำลังที่มีอยู่ โดยเฉพาะในตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟที่เขาอยากจะได้นักเตะใหม่เข้ามาเพิ่ม โดยปัจจุบันเซ็นเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักของทีมนิวคาสเซิลคือ สเวน บ็อทมันกับฟาเบียน แชร์ และมีอะไหล่สำรองคือ จามาล เลสเซล พอนดัมเมสและแดนเบิร์น แฟนๆนิวคาสเซิลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ